เฉยหัวเข่ากู
ได้ยังไทยบี
เต้ยสบายดีนะ
โอเคครับเจครับอัปเดตเลยครับว่าตอนนี้สภาพร่างกายเจเป็นยังไงพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
เออมา
ไม่ได้พี่พี่ไม่ได้ ถามถามยังพี่
เอาเลยถามมาตอบเลยไป
นี่ผอมผอมเลยนะ
โอเคไป
อ่ะพี่เต้ยถามไหมพี่
ครับอัปเดตสภาพร่างกายหน่อยครับตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอบตอบเลย
ตอบเลยครับ
ครับก็สภาพร่างกายก็ดีขึ้นตามลำดับครับ
โอ้โห
โอ้โหพูดให้มันดีๆยาวๆหน่อยสิ
ก็ก็พอดีเมื่อวานทางทีมก็ได้หยุดแล้วก็ได้เข้าไปรักษากับทางแพทย์ทาง บี จี นะครับเพื่อที่เราจะได้มีเวลาเตรียมพร้อมรีแฮบให้ดีที่สุดกับการมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในทีมชาติแล้วก็พร้อมกับนัดเจอจีนให้ได้เร็วที่สุดครับ
คือ
วันนี้สามารถลงซ้อมได้เลยไหมครับเจ
เอ่อหมอบอกว่าผมอาจจะต้องพัก สามถึงห้า วันก่อนครับ
พักสามถึงห้าวันเท่ากับว่าเจก็จะเหลือเวลาไม่กี่ session ในการซ้อมกับเพื่อนๆกังวลไหมครับในการจะ
เอ่อจริงๆก็ไม่ได้เป็นการกังวลเท่าไหร่ก็อยากดูแลร่างกายตัวเองให้พร้อมที่สุดแล้วก็แล้วเราก็ก็เตรียมพร้อมกับการที่จะเจอจีนแล้วก็เจอสิงคโปร์ก็อยู่ที่โค้ชเขาจะวางแท็กติกแบบไหนครับ
เจคิดว่าทีมชาติที่สำคัญที่สุดไหม
สำคัญที่สุดที่สุดในการเล่นฟุตบอลแล้ว
เจครับพูดถึงจีนหน่อยค่ะว่ามันเป็นเกมที่สำคัญมากเราจะต้องมีแต้มอย่างน้อยถึงต้องไปถึงชัยชนะเลยเพราะว่าเพื่อโอกาสในการเข้ารอบต่อไป
ครับผมก็การที่เราเจอจีนแน่นอนว่าเราก็เป็นคู่ชกกันโดยมาตลอดทั้งมีทั้งชนะและก็แพ้แน่นอนว่าในบ้านเราเราแพ้เขามาซึ่งมันเป็นสิ่งที่เก็บไว้ในใจผมตลอดและผมก็เจ็บจากนัดนัดด้วยนัดนั้นด้วยแน่นอนว่าผมเองก็มีใจอยากจะเอาสามแต้มให้ได้ครับแน่นอนว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องเล่นด้วยกันเป็นทีมแล้วก็ไม่ประมาทครับเพราะว่ามันเป็นเกมระดับเอเชียมันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเคี่ยวอยู่แล้วครับก็อยากให้ทุกคนช่วยให้กำลังใจทีมชาติไทยด้วยครับ
แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็ก็อยากลงนัดนี้เพื่อแก้มือจากนัดแรกใช่ไหม
ผมว่าทุกคนอยากเล่นหมดนะครับเพราะว่ามันเป็นนัดที่ชี้ชี้ชะตาของพวกเรา
เจด้วยตำแหน่งที่เล่นกับ บี จี ช่วงหลังอยู่ทางริมเส้นซะมากกว่าโอเคแหละโค้ชก็เล่นต้องเล่นตามที่โค้ชสั่งแต่ว่าในมุมของเจอะ
ครับ
ณตอนเนี้ยตำแหน่งไหนที่เจคิดว่าเจน่าจะโอเคที่สุด
ก็จริงๆตัวเราเราก็เป็นนักฟุตบอลด้วยครับพี่คือในทุกๆครั้งที่เราได้รับตำแหน่งได้ลงไปเล่นเราก็อยากทำหน้าที่ในตำแหน่งนั้นน่ะให้ดีก่อนก็ไม่ว่าเราจะได้เล่นตำแหน่งไหนเราก็อยากทำผลงานให้ดีแล้วก็ช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับก็ไม่มีตำแหน่งไหนที่เราจะตอบได้อยู่ที่ว่าโค้ชอยากจะให้เราเล่นตำแหน่งไหน
โอเคครับยอดตอบดีมากแต่สั้นไปหน่อยนะ สั้นไปหน่อย สั้นไปเยอะเลยแหละไม่หน่อย
ไม่ใช่เจ็บเดี๋ยวไปตอบอะไรเยอะเดี๋ยวโดนแฟนบอลเล่นเอา